สนับสนุนโดย เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ ร้อนๆเหนื่อยๆ ถ้าอยากสดชื่น ดื่มเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโก 10 บาท
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบแสงแห่งความหวังอยู่ใต้ซากตึกถล่มคาดเป็นไฟจากมือถือเร่งตรวจสอบภาวนาขอให้มีปาฏิหาริย์
ลูกเขยโหดเสียพนันบวกกับเมาเหล้าขาวบุกบ้านไล่แทงพ่อตาแม่ยายต้องปีนระเบียงบ้านหนีลั่นเอาผิดถึงที่สุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะวันนี้ศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 วันนี้พบกับเรา 3 คนดิฉันลูกปัดณัชยาค่ะ
ผมปอนสรันรักครับ
และอ้อลักษิกาค่ะ
วันนี้เรา 3 คนนะคะมีข่าวสารหลายเรื่องโดยเฉพาะสิ่งที่หลายๆคนลุ้นว่านาทีแห่งความหวังปาฏิหาริย์จะพบจริงหรือไม่จากแสงไฟกระพริบสีขาวๆ
ลุ้นกันตั้งแต่เช้าแล้วนะตั้งแต่ 8 โมงกว่า
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมช่วงนี้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วช่วงนี้ตำรวจตั้งด่านกันหลายที่ตั้งแต่3
ครับ
ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยถ้ามาตั้งด่านแล้วปรากฏว่ามันมีที่หนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีแถวราชพฤกษ์ผู้ชายคนหนึ่งเจอด่านตกใจขับย้อนสอนเลย
ค่ะ
เอา
ตำรวจบอกเอ้ามีอะไรมีพิรุธอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ดื่มมาหรือเปล่า
มีการตั้งข้อสงสัยแบบนี้สุดท้ายแล้วหนีด่านพ้นหรือเปล่าตำรวจตามไปค่ะมีจังหวะนี้ตำรวจบอกเจอรถแล้วลงมาจากรถเดี๋ยวนี้เลย
และก็ชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของพายุฤดูร้อนกันหน่อยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่ากระหน่ำไปในหลายพื้นที่เลยนะคะเหมือนกับที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมพายุเนี่ยรุนแรงขนาดที่ว่าทำเอาเต็นท์พังเสียหายแล้วก็ต้นไม้หักโค่นดูคลิปค่ะ
การแบบนี้หลายคนก็บอกว่าพอฝนตกมีพายุเนี่ยบางคนไม่อยากให้เกิดนะช่วงสงกรานต์เพราะว่าอยากให้มันร้อนเต็มที่แต่สุดท้ายมันก็อาจจะมีฝนในบางพื้นที่พูดถึงสงกรานต์ถามนิดนึงทั้งสองคนอยากสาดน้ำกับใครเป็นพิเศษไหมฮะปีนี้
สัตว์ปอนได้ไหม
ได้ครับได้ครับหรือจะมาสาดนะฮะคนเหล่านี้ก็ได้วันนี้ฮะ34 HD App ครับชวนคุณผู้ชมนะฮะมาร่วมโหวตกันว่าปีนี้เนี่ยอยากสาดน้ำกับใครมากที่สุดนะครับในช่วงสงกรานต์คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้เลยนะครับในไลฟ์โหวตบน34 HD App นะครับเพียงหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code ที่หน้าจอนะครับหรือพิมพ์เลข34 ใน store ได้เลยดาวน์โหลดฟรีนะครับทั้ง iOS และ Android เลยครับและนี่ฮะคือ choice ที่เราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมโหวตกันคนแรกเลยฮะนายกอิงครับคนที่2ครับหัวหน้าเท้งพรรคประชาชนนะครับแล้วก็คนที่3มาดามแป้งคนที่4นะฮะคุณลำไยไหทองคำนะเพิ่งมีข่าวมาเลยนะฮะฮอตคนที่5ผู้ว่าชัชชาติครับทำงานหนักมากในตอนนี้คนที่6คุณกันจอมพลังและคนที่7เมื่อวานเพิ่งได้เจอท่านเลยนะฮะผู้ว่าสตง.คุณผู้ชมอยากสาดน้ำกับใครมากที่สุดนะฮะสามารถร่วมโหวตได้เลยบน34 HD App แล้วจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราโหวตกันมาตั้งแต่ช่วง 11 โมงตอนนี้เนี่ยผลออกมาแล้วบางส่วนนะฮะทายครับว่าเขาอยากสาดน้ำกับใครมากที่สุด
ท่านนายกไหมอ่ะ
ผู้ว่าสตง.หรือเปล่า
สุดท้ายฮะกลายเป็นคุณกันจอมพลังครับตอนนี้ในแอปนะฮะอยู่ที่ 3.56% นะครับแล้วก็อันดับ2เนี่ยตามมาด้วยนายกอิงนะครับ 14.85% แล้วก็ตามมาด้วยอันดับ 3 ผู้ว่าชัชชาตินะฮะคุณผู้ชมสามารถร่วมโหวตกันได้นะครับโดยสามารถโหวตได้จนถึงพรุ่งนี้ 11 โมงเลยครับ
แหม
ค่ะ
มีแต่คนฮอตๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Alexander Wang นะคะ ฉลองครบรอบ 20 ปีค่ะ ครั้งแรกในโลกเลยนะคะ โดยทางด้านของสยามเซ็นเตอร์ เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์และสยาม Discovery ค่ะ The Exploratorium นะคะ ร่วมกับแบรนด์ Alexander Wang ค่ะ จัดงาน Wang Water Fest สุดพิเศษใจกลางกรุงเทพเลยค่ะ เฉลิมฉลองงานเทศกาลสุดยิ่งใหญ่อย่างมีสไตล์ ที่ครั้งแรกนะคะ อย่างแบรนด์ดังนี้เนี่ย Alexander Wang ได้มีการมาร่วมฉลองเทศกาลแล้วก็ประเพณีไทยตอกย้ำซอฟต์พาวเวอร์ไทยเป็นที่ยอมรับระดับโลก โดยแบรนด์นะคะได้มีการผสานสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์เข้ากับความเป็นไทย ผ่านคอนเซปต์ Bolder Wider Wanger ค่ะ เชิญทุกคนนะคะมาร่วมงานตั้งแต่ 12-16 เมษายนนี้ที่สยาม Discovery Plaza และสยาม Discovery ค่ะ สนับสนุนการจัดงานโดยกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยงานวังแวง Water Fest นะครับได้เนรมิตพื้นที่ Discovery Plaza ครับให้กลายเป็นลานสงกรานต์สุดล้ำ ที่ผสมผสานเอกลักษณ์และ DNA อันจัดจ้านของ Alexander Wang ให้เข้ากับเสน่ห์ของประเพณีสงกรานต์อย่างโดดเด่น ไฮไลท์พิเศษในงานนะครับพบกับ Drunk Tank Game ครับสาวน้อยตกน้ำที่นำพาความสนุกนะครับให้กับทุกคนอย่างมีสไตล์ถ่ายรูปกับมุมรถตุ๊กๆสุดเท่เป็นเอกลักษณ์ของไทยที่ผสมเสน่ห์นะฮะความเป็นไทยอย่างลงตัว และยังเป็นส่วนหนึ่งครับในการสื่อถึงสีสันและความสนุกให้กับเทศกาลสงกรานต์พร้อมเวทีมวยกับดีเจที่มาสร้างบรรยากาศรับสงกรานต์ครั้งยิ่งใหญ่นี้ครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สามารถพบกับคอลเลกชัน Bodywear Spring Summer 2025 ที่สะท้อนความแตกต่างและความหลากหลายอย่างไร้ขีดจำกัดในแบบฉบับของ Alexander Wang ได้ที่ Alexander Wang ชั้น G สยาม Discovery ค่ะ สามารถมาร่วมสนุกและเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ระดับโลกนะคะ 12-16 เมษายนนี้ที่ Discovery Plaza สยาม Discovery ค่ะ
ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ามาตามกันต่อสำหรับแสงแห่งความหวังที่กระพริบแล้วทำให้หัวใจของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต้นขึ้นมาอีกครั้งว่าใต้ซากตึกสตง.อาจจะมีคนรอดชีวิตอยู่จริงหรือไม่ตามเรื่องนี้กันช่วงหน้าและอีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดระยองหนีตายกันทั้งบ้านค่ะเหตุเพราะว่ามีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาและที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นคนในบ้านด้วยนะเกิดคลั่งอะไรขึ้นมาช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
พี่อยาพี่อยา พี่ออกจากบ้านหนูไปก่อน
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
หม้อพร้อม ชาบูน้ำดำเนาะ
หมาล่าดิ
เจ๋วฮอ
ซุปกระดูกหมู ทุกซุปเลยละกัน
จัดไป
feel ชาบูแบบไหนก็มี ฟ้าไทยฮอตพอตน้ำซุปชาบูรสไหนก็ทำถึง ตัวตึงเรื่องชาบู ฟ้าไทยฮอตพอตน้ำซุปชาบู
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
334
ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน 30 นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ
แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้ มีเงินให้หมุนครับ
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
คูโบต้าโฉมใหม่ 52 แรงม้า แรงดุด้วยเทคโนโลยี Cat V ประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง ดุกว่าที่คิดจ่าฝูงพันใหม่ ทลายขีดจำกัด
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำ ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ไอไม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง โคเวที่หนึ่งของเกล สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
2 สัปดาห์แล้วนะคะเรียกว่าเป็น2 สัปดาห์เต็มๆและที่เรากำลังรอติดตามว่าเรื่องของความคืบหน้าในการค้นหาและช่วยเหลือในพื้นที่อาคารสตงที่พังถล่มความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรแต่วันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเรื่องของความหวังทำให้หลายคนกลับมาดูเรื่องนี้อีกครั้งแล้วบอกว่าติดตามเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกมันมีสัญญาณเป็นแสงไฟจากด้านล่าง
ครับ คนแชร์กันทั้งโซเชียลตั้งแต่ 8 โมงก่ว่าๆที่ผ่านมาเพราะว่าแสงไฟที่เขาบอกว่าเห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นแสงไฟจากมือถือใช่ไหมพี่ปัด
ใช ใช่เพราะว่าแสงไฟตรงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาพยายามทำคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีภาพบรรยากาศติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานแล้วก็ค้นหากันได้ถ้าเจอหรือว่ามีข้อมูลอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบทันทีด้วยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมไปกันต่อที่ระยองค่ะเขาบอกว่าระยองเนี่ยมีลูกเขยชั่วลูกเขยคนนี้นะคุณผู้ชมติดเหล้าติดพนันแล้วล่าสุดจะไล่แทงพ่อตาค่ะเขาหนีตายกันให้วุ่นเลยดูคลิปค่ะ
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับพ่อตาล่ะทำไมต้องมาลามปามถึงครอบครัวเขาด้วย
เรียกว่าเป็นพานไงคือ
ไม่ดีเลย
ค่ะ
พนันเสียแล้วก็พานไปหมดก็เลยกลายเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวแต่ว่าความรุนแรงในวัดเนี่ยก็เกิดขึ้นนะพระสองรูปเนี่ยไม่ถูกกันคือไม่กินเส้นกันเลยอะแค่
ไปหมด
ค่ะ
เรื่องของการที่เป็นจากเรื่องเล็กอย่างเช่นเทศเนี่ยเสียงหนักเบาไม่เท่ากัน
เอ้า
ฮะคนนึงเสียงดังกว่าคน
โมโห
ก็ไม่ได้
นึงเสียงเบากว่า
ใช่โมโหแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆจนความรู้สึกว่าโมโหขัดใจเนี่ยมันถึงคราวที่ถึงจุดเดือดแล้วค่ะก็เลยมีพระรูปหนึ่งบุกเข้าไปในกุฏิของพระอีกรูปหนึ่งที่เขากำลังจำวัดอยู่ในกุฏิปรากฏมีการแทงกันเกิดขึ้นแล้วคนตายเนี่ยหรือว่าพระที่มรณภาพเนี่ยคือพระที่บุกเข้าไปในกุฏิเขานะกฎหมายต่อไปแต่มันก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าท่านก็จำวัดของท่านนอนของท่านอยู่ในกุฏิของท่านอยู่ดีๆฝั่งของพระคู่อริเนี่ยทำไมถึงบุกเข้าไปแบบนั้นมันเป็นเรื่องเล็กที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ตำรวจเนี่ยต้องนำไปสืบสวนสอบสวนกันต่อไปสำหรับเรื่องนี้ไปดูที่พิษณุโลกหน่อยคุณผู้ชมศึกกลางโรงพยาบาลเกิดขึ้นแล้วเป็นสองคนทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถ
อ้อ อ้อ
แต่ถึงขั้นที่เรื่องนี้มีคนตายค่ะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเห็นจังหวะที่ฝั่งของคนบอกว่าเคยคบกันเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ก็เลิกคบกันไปแล้วก็กลับมาคบกันใหม่ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมที่นครศรีธรรมราชมีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายแนน
ครับ อ้อ
คลั่งยาเอามีดเนี่ยจี้ทางฝั่งหลานค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจตามไปล้อมตามไม่เจอเพราะนายแนนหนีไปพร้อมกับปืนปากกาจนกระทั่ง3วันผ่านไปแนนกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ตำรวจตามไปไปเจอว่าแนนเนี่ยวิ่งอยู่ไกลๆตรงนู้นน่ะพยายามเรียกบอกแนนหยุด
เอา
มั่วสุมเสพยาบ้ากับแนนนะ ตอนนี้เขาก็เลยมีลักษณะว่าเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะจับนายแนนให้ได้แต่ไม่รู้จะกลับมาที่บ้านรอบที่3หรือเปล่า
ค่ะ
ทุลักทุเลกันเหลือเกินในการจับในครั้งนี้นะคะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีงานดีๆนะคะอยากจะมาบอกคุณผู้ชมค่ะสำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME นะคะที่กำลังทำธุรกิจอยู่ท่ามกลางความผันผวนทางเศรษฐกิจค่ะและต้องการการปรับธุรกิจนะคะให้อยู่รอดและเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะชวนทุกท่านมาหาคำตอบได้ที่งานเสวนา Spotlight Forum SME Navigator 2025 นะคะชี้ทางรอดนำทางรุ่งธุรกิจไทยค่ะงานจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 26 เมษายนนี้นะคะเวลาเที่ยงถึง 4 โมงเย็นณห้อง Auditorium 4 อาเซียนชั้น 10 อาคาร Cyber World Tower ค่ะถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพซึ่งภายในงานนะคะคุณผู้ชมจะได้พบกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะที่ให้เกียรติมาปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ SME ไทยฝ่าวิกฤตสู่อนาคตมั่นคงนอกจากนี้นะคะยังมีวิทยากร
ยังมีวิทยากรครับที่เป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำนะครับตั้งแต่สมาพันธ์ SME ไทยนะครับบริษัทเดนสุประเทศไทยจำกัดครับบริษัทลีโอวูดอินเตอร์เทรดจำกัดครับบริษัทอาคเนย์ประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทมากุโระกรุ๊ปจำกัดมหาชนและก็บริษัท I have CPU จำกัดครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถลงทะเบียนเข้างานฟรีนะครับโดยสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่างานนี้ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมอ่ะไปกันต่อที่สิงห์บุรีนะคะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีทางด้านของผัวทำร้ายร่างกายเมียไปชกเมียแต่ปรากฏว่าเมียเนี่ยเอามีดมาฟันสวนมีคลิปช่วงที่เข้าไปช่วยเมียอยู่ที่บ้านค่ะ
ไปโรงพยาบาลก่อน
ไปโรงพยาบาล
ไป ตายตาย